นักเรียนทั้งหมดตรง นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพสวัสดีครับคุณครู
สวัสดีครับนักเรียนทั้งหมดนั่งลงครับ
ขอบคุณครับคุณครู
ครับผม อาทิตย์ที่แล้วเรียนวิชาอะไรเอ่ยครับกับคุณมุกเรียนอะไรครับ
คณิตครับ
คณิตศาสตร์เป็นไงสนุกไหมครับ
สนุกครับ
เรียนเรื่องอะไรการอะไรเอ่ย
ลบครับ
วันนี้เรียนเรื่องการลบ การลบใช่ไหมครับ
การลบที่ไปยิงตัวจากข้างหน้ามา
ทีนี้พร้อมเรียนวิชาครูหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
พร้อมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเอามือจับหู ไหล่ เอว ทดสอบที่ว่านักเรียนมีสมาธิพร้อมเรียนหรือยังเอว ไหล่ หู ไหล่เอว ใช่เอวไหมครับไม่ใช่เอวอยู่ตรงนี้นะเอามาหู ไหล่ เอว แสดงว่าเรียนพร้อมแล้วนะครับ วันนี้วิชาสุขศึกษาและพละศึกษาของเรานะครับจะเรียนเรื่อง ยาสามัญประจำบ้าน ที่เราใช้ภายนอก ยาใช้ภายนอกนะครับยาใช้ภายนอกหมายถึงอะไรหมายถึง ยาที่เราใช้ทา ใช้ถูใช้เช็ดใช้ล้างอะไร ใช้นวดนะใช้นวดก็ถูก
นวด
เราจะกินได้ไหมยาใช้ภายนอก
ไม่ได้
กินได้ไหมครับ กินไม่ได้เราใช้ภายนอกร่างกายใช้ทาใช้ถูอย่างเดียวนะครับ ลักษณะมันก็จะเป็นของเหลวเป็นน้ำเป็นขี้ผึ้งเป็นเจล นะครับ ทีนี้ ขอถามพวกเราก่อนใครเคย ล้มแล้วมีแผลถลอกบ้างยกมือ หนูเป็นอยู่เลย ทีนี้กูถามหน่อยเอามือลงครับกูถามหน่อยว่าเรามีวิธีรักษาแผลยังไง
เอา
ทำอะไรครับ
น้ำเปล่ามาล้างแผลก่อนแล้วก็เอาแอลกอฮอล์มาทา
น้ำเปล่าล้างแผลก่อนแล้วก็เอาแอลกอฮอล์ ทาแผลไหมหรือทารอบๆทารอบๆ เพื่ออะไรครับเพื่ออะไร
ไม่ให้เชื้อโรคเข้ามา
จริงมากเลยไม่ให้เชื้อโรคเข้ามาเพื่อฆ่าเชื้อนะทารอบๆนะจากนั้นเอาอะไร
ยาเหลือง
ยาเหลืองหรือยาแดงบีบใส่ใช่ไหมครับเก่งมากเก่งมากแสดงว่าเรารู้วิธีรักษาแผลเบื้องต้นแล้วนะครับรู้วิธีการใช้ ยาภายนอกแล้วนะครับนะทีนี้ นะครับ ครูมีสื่อมาให้เราดูนะเรารู้เบื้องต้นไปแล้วนะครับเกี่ยวกับยาใช้ภายนอกทีนี้ครูมีตัวอย่างมาให้ดูนะครับสำหรับยาใช้ภายนอกในหน้าตานี่เป็นอย่างนี้นะครับ อันที่หนึ่งเลยนะครับนะ เขาเรียกว่า รู้จักไหม เจลว่านหางจระเข้นะครับอันนี้ คุณสมบัติของมันคือนะครับลดอาการปวดหัว ใช้รักษาแผลสดแผล โดนมีดบาดนะครับหรือใช้ทาเวลาเราปวดตามข้อก็ได้นะ เมื่อกี้เจลว่านหางจระเข้ทำอะไรบ้างนะ ปวดหัวใช้ทำอะไรทาแผลอะไร ทาแผลสด แผลมีดบาด น้ำร้อนลวกก็ได้ เก่งมากครับต่อไปอันที่สอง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  อันที่สองอันที่สองตอนนี้คืออะไรครับ แอลกอฮอล์แอลกอฮอล์นะครับสรรพคุณคือใช้ ฆ่าเชื้อโรคนะครับเวลาเราเป็นแผลเอาไว้ฆ่าเชื้อโรคเราจะ ล้างน้ำเปล่าให้สะอาดก่อนจากนั้นทาแอลกอฮอล์รอบๆแผล สมมติว่าครูถลอกตรงข้อศอกครูจะเอาน้ำเปล่าล้างจากนั้นครูเอาแอลกอฮอล์ ชุบอะไรดี สำลีแล้วก็ทารอบๆแผลเพื่อฆ่าเชื้อไม่ให้เชื้อโรคมันไปโดนแผลเราเห็นไหมครับ จากนั้นน้ำเกลือ น้ำเกลือนะครับ เพื่อ ล้างแผล ล้างน้ำเปล่าล้างน้ำเกลือนะครับ เช็ดโดนแผลได้ไหมหรือว่าทารอบๆเหมือนกัน ทารอบๆเหมือนกันนะครับนะ ถ้าเราไม่มีน้ำเกลือใช้น้ำสะอาดก็ได้นะครับ ถ้าเราใช้น้ำฝนอย่างนี้ตกมาใช้ล้างแผลได้ไหมครับไม่ได้เพราะว่าเป็นยังไงครับ มีเชื้อโรคไม่สะอาดนะครับ ถูกต้องนะครับต่อไป ยาอะไรครับเคยเห็นไหม ยาหมองเก่งมากยาหมองสรรพคุณคือใช้ทา อะไรเอ่ย ถ้าเจอ แมลงสัตว์กัดต่อยหรือฟกช้ำดำเขียวนะครับหรือว่าใช้ดมได้ไหม เวลาเราวิงเวียนศีรษะเราก็ใช้ยาหม่อง มาดมได้นะครับถ้าโดนแมลงสัตว์กัดต่อยเราก็เอามา ทานะครับเก่งมากเลยนะครับ ฟกช้ำดำเขียวทายาหม่องได้ไหม ได้นะครับเก่งมากนะครับ อันสุดท้าย ยาคาลาไมด์รู้จักไหมยาคาลาไมด์ใช้ทำอะไรช่วยทำอะไรครับ อะไรครับ ยาคาลาไมด์ใช้ทาเวลาเราคันเวลามีผื่นคันใครเคยมีผื่นคันบ้าง เวลาเราคันมีผื่นคันขึ้นเราก็ใช้ยานี้ทาแก้คัน นะครับ ใช่ครับแล้วเวลาเราคันเราก็ต้องทาคาลาไมด์เวลาเราคันเราทายาหม่องได้ไหม ไม่ได้เราทาแอลกอฮอล์ได้ไหม ถ้าเราคันเราต้องทา คาลาไมด์ทีนี้มาทบทวนตั้งแต่อันแรกทบทวนตั้งแต่อันแรกกันนะครับ อันนี้อะไรเอ่ย ตัวอาหารจระเข้ช่วยอะไรช่วยอะไรครับ ทาแผลสด นี่บา เก่งมากครับ ต่อไปแอลกอฮอล์ใช้ทำอะไรครับ ฆ่าเชื้อโรครอบๆแผลนะครับ ต่อไปน้ำเกลือล่ะครับน้ำเกลือล่ะ น้ำเกลือใช้ ล้างแผลให้สะอาดถูกไหมครับ ยาหมองใช้ทำอะไรเอ่ย ดมแก้อะไรครับ แก้เป็นหัวใช้อะไรอีก ทาเวลาแมลงสัตว์กัดต่อยโดนแตนต่อยแล้วก็ ทานะครับถ้าปวดฟกช้ำมีรอยเขียวเราก็ต้อง ทายาหมองนะครับต่อไปยานี่คือ คาลาไมน์นะครับช่วยป้องกันอาการ คันนะเก่งมากนะครับ เดี๋ยวครูจะไปเอาลูกเต๋ามานะครับ ลูกเต๋าจะมี6แต้ม นะครับถ้าหมุนได้1แต้ม คือให้เปิดหน้าแรก แล้วเราก็ออกมาตอบโอเคไหมครับทีละคน ถ้าเปิดได้2แต้มให้เรา แอลกอฮอล์ให้บอกสรรพคุณของแอลกอฮอล์โอเคไหมครับ ถ้าเปิดได้อัน3ให้บอกสรรพคุณของ น้ำเกลือว่าทำอะไรโอเคไหมเดี๋ยวให้ออกมาตอบทีละคนนะครับ ถ้าเปิดได้อัน4ให้บอกสรรพคุณของยาหมองโอเคไหมครับถ้าเปิดได้5แต้มให้บอกสรรพคุณของ คาลาไมน์ แต่ถ้าเปิดได้เลข6ได้แจ็คพอตครูจะเป็นคน บอกเองว่าให้ บอกสรรพคุณของอะไรในสื่อนี้ เช่นครูทอยได้เลข6นะครับ สมมติว่าครูเป็นเฟิร์สนะครูทอยได้เลข6ปุ๊บครูก็จะบอกเฟิร์สว่าเฟิร์สลองบอกสรรพคุณของยาหมองสิ โอเคไหมครับเลข6คือแจ็คพอตนะ อันนี้คือลูกเต๋านะครับตัวอย่างคือคนแรกครูจะให้ออกมาเช่นเฟิร์สให้ออกมาเฟิร์สออกมาทอยปุ๊บเฟิร์สมาปุ๊บมันตกเป็นเลขอะไร เลข1เฟิร์สก็เปิดขึ้นมา เฟิร์สก็บอกเพื่อนว่ามันคืออะไรโอเคไหมครับ พร้อมยังครับ พร้อมแล้วปรบมือ1ครั้ง2ครั้งคือตัวตรง เฟิร์สออกมาเลยครับเฟิร์สคนแรกนะครับ เลขอะไรครับ3เปิดไปหน้าที่3แล้วก็บอกเพื่อนสิสรรพคุณเลข3 2 3คืออะไรเอ่ย น้ำเกลือหันให้เพื่อนดูด้วยให้เพื่อนดูด้วย บอกเพื่อนหน่อยดังๆ ทาแผลรอบๆเอาไว้ล้างแผลให้มันเป็นไงครับ ล้างแผลให้ ที่ลงไปเข้าให้มันเป็นไงครับสะอาดใช่ไหม ปรบมือให้เพื่อนหน่อยนะครับ มา ต่อเลย นะครับมิลินมา มิลินทอยเบอร์2เปิดไปหน้าที่2นะครับ เบอร์หน้าที่ แอลกอฮอล์ใช่ไหมครับแอลกอฮอล์ทำยังไงดีบอกเพื่อนสิสรรพคุณของแอลกอฮอล์ ล้างแผลฆ่าอะไรเอ่ย ฆ่าเชื้อโรคนะครับทายังไงเราทายังไงแอลกอฮอล์ ทารอบๆแผลเก่งมากปรบมือให้เพื่อนหน่อยนะครับคนที่3ม่อนมาม่อน ครับ ใครได้แจ็คพอตไหม สองเหมือนกันเหมือนกันนะขอบคุณครับ ยืนขึ้นดีๆยืนขึ้นดีๆ ให้เพื่อนดูด้วยให้เพื่อนดูด้วย ช่วยป้องกันเชื้อโรค ปรบมือให้มันหน่อยครับ ลีโอมาลีโอมานะครับ นินจาได้อะไรดีลูกนินจา เลข3มาเปิดไปเลข3เปิดเลข3ขอบคุณค่ะ เลข3ได้อะไรเอ่ย น้ำเกลือช่วยเพื่อนดูหน่อยนะบอกเพื่อนหน่อยครับน้ำเกลือสรรพคุณทำอะไรเอ่ยครับ ล้างแผลให้สะอาดปรบมือให้ลีโอหน่อยนะครับนินจามานินจา เฮ้ยเกือบได้แจ็คพอตแล้วเบอร์3เบอร์3เปิดไปได้3เปิดให้เพื่อนดูด้วย หน้า3ให้เพื่อนดูด้วยได้อะไรดูได้อะไรเลย ได้อะไรครับน้ำเกลือน้ำเกลือสรรพคุณทำอะไรครับ
ล้างแผลสะอาดครับ
ล้างแผลให้สะอาดปรบมือให้นินจาหน่อยนะครับต่อไปมั่นต่อไปมั่น ดู ดีฟังเพื่อนฟังเพื่อนมาหนึ่งทำอะไรครับได้อะไรเอ่ย
ช่วยล้างแผล
ช่วยอะไรช่วยอะไร
ช่วย รักษาแผลที่โดนน้ำร้อนลวก
น้ำร้อนลวก
ช่วยแก้อาการปวดหัว
แก้การปวดหัว และอะไรและอะไร
แผลสด
แผลสดเก่งมากปรบมือให้มาหน่อยเหนือมาครับ6แจ็คพอต6คุณเป็นคนบอกเองนะเอา คุณสมบัติของยาหม่องแล้วกันยาหม่องทำอะไรยาหม่อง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 ช่วยเพื่อนดูหน่อยยาหม่องยาหม่องทำอะไรเอ่ยยาหม่อง ใช้ทาแผลฟกช้ำ
แผลโดน แมลงต่อยแล้วก็
ใช้ทาแผลโดนแมลงต่อย
ต่อไปเอา
ใช้อะไรดมได้ไหมดมได้ไหม ดมช่วย อาการอะไรคะ ปวดหัวเวียนหัวมือเพื่อนหน่อย คนต่อไปหอมมีคนได้แจ็คพอตหนึ่งคนแล้วนะครับ
คนเกิดแพ้ดีเกิน
2เปิดไปหน้า2
2 1 2 2 4 2 3 6
2ได้อะไรเอ่ยได้อะไรคะ แอลกอฮอล์แอลกอฮอล์ฟังเพื่อนหน่อยฟังเพื่อนหน่อยฟังเพื่อนนะ เอาไว้ล้างแผล ฆ่าอะไรได้ ฆ่าเชื้อโรคได้ปรบมือให้ต้นหอมหน่อยนะครับ คนสุดท้ายคนสุดท้าย จะแกล้งกันนะดูเพื่อนดูเพื่อน3มา3 3 3 ขึ้นตรงได้อะไรคะ ได้อะไรคะเนี่ย น้ำเกลือน้ำเกลือช่วยอะไรเอ่ย ล้างแผลทายังไงทาโดนแผลได้ไหมต้องทายังไงคะ ทารอบๆครับปรบมือให้แก้มหน่อยนะครับตอบเท่าที่ได้ครับ วันนี้ถือว่าทุกคนตอบได้นะครับยืดตัวตรง ปรบมือ1ครั้ง2ครั้ง ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันนะครับ นี่นะครับยาใช้ภายนอกนะครับทุกคนเก่งมากนะครับออกมาก็ตอบได้นะสุ่มได้เลขไหนก็ตอบได้สุ่มได้แจ็คพอตก็ตอบได้นะครับทีนี้มีคำถามสั้นๆนะครับก่อนจะปล่อยพวกเราไปเรียนวิชาต่อไปนะครับ ถ้าครู มีอาการคันมากๆเลยเนี่ยคันแขนเลยตุ่มขึ้นเต็มเลยนะครับ ครูจะเลือกใช้ยาอะไรดี แอลกอฮอล์ยกมือ ใครว่าคาลามายยกมือ เอามือลงครับถ้ามีอาการคันต้องใช้ คาลามาย ถ้ามีอาการคันต้องใช้คาลามาย อีกหนึ่งคำถามสั้นๆนะครับถ้า ครูโดนยุงกัด ใช้อะไรทาครับ ตอบเป็นเสียงเดียวกันต้องใช้ ยาหม่องทาเก่งมากนะครับ วันนี้ก็นะครับฝากพวกเรานะครับความรู้ที่ได้จากการเรียนวันนี้นะครับไปใช้ในชีวิตประจำวันเรานะครับเรามีอาการอะไรเรามีแผลอะไรเราต้องใช้เลือกใช้ยาให้เหมาะสมกับอาการนะครับนะ สำคัญอย่าลืมดูฉลากยาด้วยว่ายาที่เราใช้จะหมดอายุหรือเปล่านะครับโอเคไหมครับ นะฝากพวกเราไปใช้ให้ถูกวิธีนะครับ พบกันเท่านี้นะครับสัปดาห์หน้าเตรียมเรียนเรื่อง ยาสามัญประจำบ้านเหมือนเดิมแต่เป็นยาที่ใช้ภายในร่างกายนะครับโอเคไหมครับ วันนี้พบกันเพียงเท่านี้พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับหัวหน้าบอกครับ
น้อย
ตรง
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณครับ